นิทานเรื่องสุนัขจิ้งจอกกับคนตัดไม้ สุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งวิ่งหนีนายพรานล่าเนื้อมาและได้พบกับคนตัดไม้จึงเอ่ยปากขอความช่วยเหลือช่วยข้าด้วยด้วยได้โปรดคนตัดไม้จึงพาสุนัขจิ้งจอกเข้าไปซ่อนที่ข้างกระท่อมเมื่อพวกล่าสัตว์มาถึงก็ถามคนตัดไม้ว่า เจ้าอยู่แถวนี้ได้เห็นสุนัขจิ้งจอกวิ่งมาบ้างหรือไม่ไม่เห็นเลยเลยเพื่อนเอ๋ยคนตัดไม้ปฏิเสธแต่ก็ชี้นิ้วไปทางข้างกระท่อมพวกล่าสัตว์ไม่เข้าใจสัญญาณบอกใบ้นั้นจึงพากันกลับไป สุนัขจิ้งจอกรออยู่อีกสักครู่ก็ออกมาจากที่ซ่อนแล้ววิ่งผ่านหน้าคนตัดไม้ไปคนตัดไม้จึงร้องขึ้นว่าข้าช่วยชีวิตเจ้าไว้เจ้าไม่ขอบคุณข้าเลยหรือก็ลิ้นของเจ้าไม่ตรงเหมือนนิ้วของเจ้าเลยนะสิ แล้วจะให้ข้าขอบใจได้อย่างไร สุนัขจิ้งจอกกล่าวแล้วก็วิ่งเข้าป่าไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคนไม่ซื่อย่อมไม่มีผู้ใดนับถือพุทธภาษิตความซื่อสัตย์นั่นแลดีกว่ารถทั้งหลาย